น้องมาเวลพาพี่เลี้ยงมากินบาร์บีคอนแล้วมือถือหาย แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยค่ะว่าลืมไว้ที่ไหน แม่ก็เลยโทรเข้าเบอร์มือถือของพี่ผักกาด
ขอบคุณนะคะที่เก็บ iPhone ไว้ให้อะค่ะกำลังจะเดินไปนะคะ
พี่ผักกาดลืมมือถือไว้ที่ห้องน้ำและคนที่เก็บได้ก็เป็นคนลาว แม่ก็เลยขออนุญาตให้ค่าขนม แล้วก็ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก พอมือถือเสร็จแล้วพี่ผักกาดก็มานั่งกินบาร์บีคอนกับน้องมาเวล และที่มากินร้านนี้ก็เพราะว่าน้องมาเวลชอบกิน มากินร้านนี้ก็ต้องสั่งเห็ดชุบแป้งทอดให้มิลา วันนี้พี่กาดมาด้วยแม่ก็เลยสั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งที่ พี่กาดไม่กินเนื้อแม่ก็เลยสั่งเซตหมู เซตนี้เขาก็มีแถมธงกับกล่องจุ่มมาให้ด้วย มากินบาร์บีคอนตั้งหลายครั้งแต่เพิ่งเคยจุ่มกล่องจุ่มเป็นครั้งแรก น้องมาเวลก็คือลุ้นมากว่าจะจุ่มได้บาร์บีคอนตัวไหน และตัวที่น้องมาเวลจุ่มได้ก็คือบาร์บีคอนกะหล่ำปี กล่องจุ่มบาร์บีคอนก็มีให้สะสมถึง 4 แบบ แต่ตัวบาร์บีคอนที่น้องมาเวลจุ่มได้ก็น่ารักดีค่ะ ปกติบ้านเรามากินจะต้องสั่งแต่เซตเนื้อ แต่พอรอบนี้พี่ผักกาดมาด้วยก็เลยสั่งแต่เซตหมู พี่ผักกาดเป็นพี่เลี้ยงของน้องมาเวลตั้งแต่ตอนเป็น baby เลี้ยงมาเวลมาประมาณ 2 ปีครึ่ง ที่ได้มากินข้าวด้วยกันรอบนี้เพราะว่าพี่ผักกาดจะกลับบ้าน ก็เลยแวะมาหาน้องมาเวล พอทุกคนอิ่มแล้วน้องมาเวลก็โบกธง พี่พนักงานก็จะเอาไอติมสังขยามาให้ ส่วนมิลาอยากกินไอศครีมช็อกโกแลตราดซอสสตรอเบอรี่ แม่ก็เลยสั่งมาเพิ่มให้มิลา ระหว่างที่ทุกคนนั่งคุยกันแม่ก็เดินออกมาจ่ายเงิน แล้วก็ได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักจากบาร์บีคอน พอเดินกลับมาที่โต๊ะก็เห็นพี่ผักกาดนั่งดูคลิปกับน้องมาเวล เป็นคลิปที่พี่ผักกาดมาหาน้องมาเวลตอนวันเกิดครบรอบ 5 ขวบ ส่วนป๊าป๊าวันนี้ก็คือฟินมากเพราะแม่ใช้คะแนนบัตรเครดิตแลกคะแนนทำให้มื้อนี้กินฟรีไม่ต้องจ่ายสักบาท